ก็สวัสดีครับพบกับผมช่องพายส่งสวัสดีนะครับ วันนี้ฝนตกครับ ฝนตกเพิ่งหยุดตกครับดู น้ำท่วม วันนี้มาดูป้าเพ ที่ไม่ได้ถ่ายป้าเพมานานแล้ว ป้าเพนอนเล่นตุ่ม ทองคูณ ทองคูณจุ๊บแป้งทอด ป้าแพรก็นอน <laughs> นอนยาวๆครับช่วงนี้ น้องมีอาการดุกดิกนะครับดูมันจะได้กินเรา จับกินเราได้หรือเปล่าป้าแพร นอนต่อสบาย <laughs> ลุกขึ้นแล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามลุกขึ้น น่าจะคันนะครับคันตัว ราคาทูครับคันผมว่าน่าจะคันครับ ไม่ได้จะลุก น่าจะนอนยาวๆเลย ทองคูณยืนนิ่ง เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น เสียงฟ้าร้องอยู่นะครับตอนนี้ แต่เราจะไปอยู่กระท่อมนั้นดีกว่า จะไม่กวนเขานะ ดูห่างๆ อย่าตื่นนะป้าเพ มาถ่ายคลิป นี่ก็พี่ก๊อฟก็ตัดยามา เสร็จพอดีนะเมื่อกี้ นั่นนั่นจะลุก ตัว สาเหตุที่ใส่ปอกขามัดสองขานะครับ เพราะว่ากลัวเขาตื่นฟ้าร้องแล้วก็อาจจะหลุดไปทำ อาจจะอาจจะหลุดไปว่าซัวได้นะครับ อืมโยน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  โอ้ยายดึงไม่ลง เอายาให้ป้าแพรก่อน โคตรหนักสามต้น ไปให้ทองคูณได้สองต้น นี่นี่นี่ ทองคูณ สวัสดีครับทองคูณ สวัสดีครับเร็ว บอกสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับสวยๆนี่นี่ สวัสดีครับดีดี เสียงดัง ย่อครับย่อครับ อืมเก่งมากกระปุก แต่มันก็คันครับ ที่ดิน จับกองครับ อือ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  ถอยถอย ถอยมาทำไมอือ บักทองคูณบักทองคูณขี้ดื้อ อืมอืมอืม ถอยมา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  ป้าแพไม่กินหญ้าครับเล่นโคลน โคลนโคลน อืมอืมทีบ ทีบอืม เขาเขา เปื่อนเปื่อน เขาลอย อย่าโทรศัพท์ หืม ครับก็ เดี๋ยวจะไปดูยายทวดของเราต่อกันเลยนะครับ วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ย เหนื่อยมาก น้ำไหล นี่ไงยายทวดของสวยของเรา เราขอเอาหญ้าให้เขาก่อนครับ เดี๋ยวเราไปเอาหญ้าให้เขาก่อน แป๊บนึง โอ้ครับเมื่อกี้ ก็ได้แบกหญ้าให้เขาแล้วนะครับ ดู กินหญ้า กองกองกอง กินหญ้าถ่ายคลิปเฉยๆ ไม่มีอะไรให้กิน เหยียบหญ้าทำไม มาถ่ายคลิปครับ กินหญ้าไปสิ ลาลึง ลาลึง สวัสดีครับสวยๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ กินหญ้า กินหญ้ากินหญ้า เดี๋ยว ไม่ได้ถ่ายถ่ายท้องคุณนะเดี๋ยวเราก็จะแวะไปดูท้องคุณอีก ที่หนึ่งนะครับ กระโดดได้เลย โอ้ เกือบล้ม โอ้ ป้าเพอาบน้ำพอดีครับดู เมื่อกี้โลกโคนตอนนี้ตัวดำแล้วนะครับ ยืดถอยยืด เกินไป
ธรรมดาเขาดิ
<laughs> มะฉางไง
โอ้ย
ไปกอบยิ้มยิ้มเป็นหยังก็ยิ้ม <laughs> ฮะ
มันจะได้
บอ
ล่างล่างกระจิ้มก่อน
อืม คือคนบ้าเว้ย ล้างดีดี
โอ้โหหัวขึ้นพี่เตยบ่
อย่าเว้า
เนี่ยบอก เดี๋ยววุ้น
ไอ้ไอ้ เอาแตงบ่
แป้งยัง
แตงแตงแตงถุงละห้าสิบบาท
แป้งได้ได้สางเอามากิน สางมันโมโหกิน
ถูต้นไม้อยากแหลกครับดู ตุ้มต้นไม้อยากอะไรเนี่ย
เอาเอา
แตงแตงกวาไอ้แตงไอ้แตงแตงก็ตับครับครับครับมาไปห้องนะครับ
เออเอาเอาถุงนึงก็ได้ บอกไว้อ้อสิ เออบอกเขาเอา
ห้าสิบบาทห้าสิบบาทเอง เอาหมด
ประมาณ เออเอาเอาไว้เอาไว้ทางเข้า อย่างที่บอกว่าหุ่นเลย
ยานยาน ป้าแพรอะยาน
เอาไปเอาละหากินนะ หากินหน้ามาทีนะ
อืม วู้ อะไรวะมันบริการดิ
บริการอะไร
ตะขอเขาเบิ่งตะขอหัก <laughs>
มา ร้อย
อืมถอย ถอยถอย ถอย <laughs> คือคนบ้า
มา
ไฟไฟหอมแล้วเครื่องมันหอม
อื้อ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 แทงต้นไม้
อะไรยัดเยียดนี่งามเหนียวนี่ ร้อยร้อย นี่งามเหนียว
มามามา โอ้ย
เอาไปบอกว่าแม่ให้
เปลี่ยนไป
เลยสามร้อย
มามามา มา
มันหาที่บาทได้ตั้ง
หืม นั่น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 
นี่ยังนั่น
ตาเลือด <laughs> ยางตาเลือดครับป้าเพ่
โอ้ย อืม ที่อาจ
คนบ้า ตัดอ้อยอ่ะ เด็กทองคูณกินก่อน มามาทองคูณนะ
หอบเอาไว้หอบ
ทองชูน
หอบ เอาเร็ว เอาเร็ว โอ้ย แล้วมาคอมพิวเตอร์เด้อคนละล่างสั่งเลยสั่ง
ฮะ
สั่งน้ำตกตามมาแค่น้ำสั่ง
เอา เป็นยังลองตัดให้ป้าแพรนำ อิจฉาดิ
ฮะ
เพิ่นอิจฉาดิ
อืมสาม
อ่ะ ยายมาได้กินอ้อยนำ
งามบอกว่างามตา
หึ บอกงามเลยขนาดนั้นเด็กขี้นี่งามปับเลย
เด้อ
<laughs> ส่วนนี้ก็ได้เอายาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รีบมาน้ำให้ทองคูณครับเดี๋ยวพี่กอบกรนะให้ทองคูณ
บอกเขามาไปขายตัวดอก เพราะว่าคนขายให้ตังค์นี่อันนี้มามาให้ บอกว่าบอกกันยกลงมาเว้ย เออบอกว่าบอบอกกับบ่ได้ต้องเอา บอกว่าบอแล้วบ่ได้ให้ยกแล้วเอาอีก
เอาไปกินค่ะพญาเล่าค่ะ
เอาเอาไปกินเลยเขาให้มาเมื่อกี้อะไร
ทองคูณกินน้ำ
พี่ต้มมอแม่งหมดเลยคนตก
ฮะ
หรือพี่ต้มมันมอแม่ง
มีแค่ไหมรับคุณ
บ้าต้องคุณไปถูเนาะ
เอาไปชูในไป
ไปวะ กะแก่ไปวะ
ก็ไม่ใช่กินแล้วมันหลอกเขา เอออาร์ตไหม ตอนไหนมาด้วยอาร์ตมาไปประตู คุณคณะเยี่ยมมักเลยเหรอ
ตอนนี้ก็ได้กิน น้ำเสร็จแล้วครับ ว่าแพ้ดำมา อยากกินนมปลาเพ หืม ทองคูณไง
มันพูดมากินหนาเลยอาร์นี่
อ้วนเนาะ อยากกินอ้อย เห็นบ่อ่ะ อ่ะให้กินใบ เอาเอา
ตอนนี้ก็มาหลายคนที่มาใกล้ นี่ของผู้สาว
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายโจจีน้องอันแล้วก็ช่องพายทองคูณด้วยนะครับ ครับผม
สองคนเขายุบแล้วเขายุบแล้ว